ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูปะทะลียง สิบเจ็ด เมษายน หกแปด ปีศาจแดงลุ้นเฮในรังลากตั๋ว ยู ซี แอล วิเคราะห์บอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบโอลิมปิกลียงศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดสองวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเกมแรกเสมอกัน สองต่อสอง ที่ฝรั่งเศส ปีศาจแดงลุ้นปิดบัญชีในโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อรักษาโอกาสลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดสองแมนเต็ดจากอังกฤษปะทะลียงจากฝรั่งเศส เวลา สองนาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ตหนึ่งสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ด รูเบน อโมริมยังคงเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายล่าสุดโจชัวเซิร์กซีมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมพ่ายนิวคาสเซิลอาการหนักถึงขั้นปิดเทอมเติมลิสแข้งเดี้ยงต่อจากมัตไทเดลิก อามาเดียโล ไอเดนเฮเวน ลีซานโดมาร์ติเนส จอห์นนี่ อีแวน และโทบี้ คอลลิเยอร์ ด้วยเหตุนี้รัสมุส ฮอยลุนจึงกลายเป็นกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติคนเดียวที่พร้อมใช้งาน เนื่องจากดาวรุ่งชิโดโอบีไม่มีสิทธิ์ลงเล่นในรายการยุโรป โดยคาดว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมและอเลฮันโด การ์นาโชที่เพิ่งปลดล็อกประตูแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด เกม จะยืนสนับสนุนผู้รักษาประตูยืนยันอองเดโอนาน่าคืนเฝ้าเสาหลังถูกจับพักใจแล้วเอาตายบายินดีฉกฉวยโอกาสไว้ไม่ได้เอง แนวรับน่าจะได้แฮร์รี่แม็กควายและแพทริกดอกูกลับมาเป็นตัวจริง แดนกลางมาเนลอูกาเต้ยืนหนึ่ง อีกรายเจ้าหนูคอบบี้ไมนูลุ้นเบียดกาซิเมโลและเมสันเมาส์ ลียง เปาโล ฟอนเซกาจะไม่มีเออร์เนส นัวมาปีกตัวเก่งที่ต้องพักยาวทั้งฤดูกาลจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล รวมถึงมาลิกโฟฟาน่าที่เจ็บเข่า แต่ข่าวดีคือรายานแชกีกำลังเข้าฝักมีส่วนร่วมกับ สิบเอ็ด ประตูในยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ ยิง สาม แอสซิสต์ แปด พร้อมออกสตาร์ทในแนวรุกเคียงข้างเตียโก้อัลมาดาและจอร์จมีเข่าตัดเช่น่าจะได้ลงก่อนอเล็กซองลากาเซตอดีตหอกอาร์เซนอล แดนกลางอาจเห็นการสลับตัวเมื่อเนมันยามาติชอดีตแข้งผีอาจหลุดเป็นตัวสำรอง เพื่อเปิดทางให้ช็อกดานแวกูลุ้นคืนตัวจริง แนวรับคาดว่าจะได้แข้งหลักกลับมาพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นอดีตเด็กปืนอย่างแอลลี่เมดแลนด์ไนคลินตันมาตาและนิโกลัสตายาฟิโก นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม แมนยูไนเต็ด สาม สี่ สาม อันเดโอนาน่า นุแซมาซาอุย แฮร์รี่ แม็กควาย เลนี่โยโร ดิโก้ ดาโล มาเนลอูกาเต้ คอบบี้ ไมนู แพทริก ดอกู บรูโน่ แฟร์นันด์ ราสมุส ฮอยลุน อเลนโด กานาโช ลียง สี่ สอง สาม หนึ่ง ลูกัส แพร์รี่ เอนลี่ เมลานาย คลินตัน มาตา มุสซ่า นิอาคาเต้ นิโกลัส ตายาฟิโก ช็อกดานแวกูโกรองแตงโตลิโซ พออากูโอกู เตียโกอัลมาดา รายาน แชกี จอร์ด มีเข่าตัชเช่ ความน่าจะเป็นของเกม ผีแดงก็เหมือนกับสเปอร์ที่หันมาเอาดีรายการนี้เพื่อตีตั๋วทางลัดลุย ยู ซี แอล ต่างกันตรงที่คู่แข่งอย่างลียงคุณภาพอ่อนกว่ากันเยอะ เพียงแต่ด้วยปัญหาขาดแข้งสำคัญไปหลายราย อย่างไรก็ส่งผลกระทบเชื่อว่ายากจะเอาชนะอาจต้องลุ้นถึงฎีกา ผลการแข่งขันที่คาดแมนยูไนเต็ดเสมอลียง หนึ่งต่อหนึ่ง โอนาน่าคืนตัวจริง อโมริมคอนเฟิร์มเซิร์กซีเจ็บหนักปิดเทอม รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าอองเดโอนาน่าจะกลับมาลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดสองที่จะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับโอลิมปิกลียงวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ โอนาน่าไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมออกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อสี่ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยให้อัลไตบายินดีลงเฝ้าเสาแทน แต่โกตุรกีก็ก่อความผิดพลาดจนเสียประตูเหมือนกัน อโมริมเผยในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันพุธที่ สิบหก เมษายนว่าโอนาน่าจะได้ลงเล่นในวันพรุ่งนี้ ผมคิดในฐานะอดีตโค้ชและผู้เล่น ผมพยายามทำบางอย่างที่สามารถช่วยนักเตะในสถานการณ์นี้ เราพูดถึงการจัดการผู้เล่นในด้านร่างกาย แต่เรายังต้องจัดการพวกเขาในด้านจิตใจด้วย พร้อมกันนี้อโมริมยังยอมรับว่าโจชัวเซิร์กซีกองหน้าดัตจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลหลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา ส่วนมัตไทเดลิกและอามัดเดียโลน่าจะกลับมาก่อนปิดซีซั่น มัตไทจะกลับมาก่อนปิดฤดูกาลอามัดยังไม่พร้อมในเดือนนี้ แต่ผมหวังว่าเขาจะกลับมาในซีซั่นนี้ ส่วนเซิร์กซีหมดสิทธิ์ลงเล่นช่วงที่เหลือของฤดูกาลเขาจะไม่ได้ลงเล่นอีกในฤดูกาลนี้อโมริมทิ้งท้าย แม็กควายหนุนโอนาน่ามือกาวตัวจริงแม้โดนวิจารณ์ยับ โอนาน่าให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแรกกับลียงว่าทีมแมนเต็ดเหนือกว่าเยอะ และโดนเนมานย่า มาติชกองกลางทีมลูกหนังของเมืองน้ำหอมซึ่งเคยค้าเกือกกับเรดเดวิลห้าปีเย้ยกลับว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงละครแห่งความฝันจนในที่สุดโอนาน่าซึ่งถูกจับตามองมากเป็นพิเศษในเกมบุกไปเยือนลียงก่อความผิดพลาดจนเสียประตูทั้งสองหนในเกมที่เจ้าบ้านไล่ตีเสมอได้สองต่อสองในช่วงท้ายเกม จากฟอร์มที่เลวร้ายของโอนาน่าทำให้รูเบน อโมริมกาเชื่อเขาทิ้งในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลสี่ต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าอดีตนายทวารทีมอินเตอร์มิลานจำเป็นต้องถูกตัดขาดจากทีมเพื่อเป็นการกระตุ้นนักเตะ อย่างไรก็ดีเอาไตบายินดีก่อความผิดพลาดเช่นกันในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คกระทั่งล่าสุดเมื่อ สิบหก เมษายนอโมริมยืนยันว่าโอนาน่าจะได้กลับมาลงสนามในเกมต้อนรับลียงวันพฤหัสบดีนี้ต่อกรณีดังกล่าวแม็กควายออกโรงสนับสนุนโอนาน่าเต็มที่โดยยืนยันว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอด ผมคิดว่าก่อนอื่นเลยอองเดพิสูจน์ให้เห็นในอดีตว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอด เขาพิสูจน์กับอินเตอร์ เขาได้แชมป์มากมาย และได้เล่นในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก แม็กไกวร์เอ่ยเมื่อ สิบหก เมษายนขณะแถลงข่าว ในระหว่างอาชีพคุณมีช่วงเวลาที่ขึ้นและลงเสมอและคุณจะพบว่าตัวเองฟอร์มตกเล็กน้อย มันทำให้คุณต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเพื่อโชว์ฟอร์มอีกครั้ง ตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นใจให้กับเขา แต่คุณต้องว่ากันแบบนัดต่อนัด และผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีในวันพรุ่งนี้ เขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมและเขาเฝ้ารอเกมวันพรุ่งนี้ เขาจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นการได้เล่นอยู่หน้าอองเดยอดเยี่ยมมาก ผมมั่นใจที่ได้เล่นอยู่ข้างหน้าอองเดเขามีอาชีพที่วิเศษ เขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และเรารู้ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม แม็กไกวร์ซึ่งเคยก่อความผิดพลาดในอดีตจนโดนโจมตีเช่นกันเสริมว่า คุณต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเมินเฉยกับมัน และโฟกัสงานของคุณแบบวันต่อวันอย่างดีที่สุด ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าพรุ่งนี้จะเป็นอีกเกมลงไปในสนามและทุ่มเทอย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะโชว์ฟอร์มได้ยังไงมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้ มันเป็นเช่นเดียวกันสำหรับนักเตะทุกคนเมื่อคุณโชว์ฟอร์มไม่ได้ และผลลัพธ์ในลีกไม่ดีพอ ผู้คนจะเพ่งเล็งคุณ ผมตกอยู่ในสถานการณ์นี้มาก่อนทั้งหมดที่คุณสามารถทำได้คือทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน ทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โยโร่ไม่สวนด้วยคำพูด กองหลังแมนยูใช้พระคัมภีร์ตอบโต้อองรีและคาราเกอร์ เลนี่ โยโร่กองหลังดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หลังโดนเธียรี่อองรีกับเจมี่คาราเกอร์วิจารณ์อย่างหนักในแมตช์ที่ทัพปีศาจแดง แพ้ยับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อสี่ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แนวรับชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปีทำผลงานได้น่าผิดหวังมากๆในแมตช์ที่เซนต์เจมส์พาร์ค โดยเขาไม่สามารถช่วยทีมรับมือกับเกมบุกที่สุดเดือดของทัพสาลิกาดงได้เลยที่สำคัญจังหวะที่ฮาวิบานยิงประตูนำห่าง สามต่อหนึ่ง เจ้าตัวก็ปล่อยให้คู่แข่งวิ่งฉีกไปได้สบายๆ แถมพอเสียประตูดันหันไปมองไลน์แมนทั้งๆที่จังหวะดังกล่าวไม่มีการฟาวล์หรือล้ำหน้า สำหรับการโดนวิจารณ์อย่างรุนแรงในแมตช์ดังกล่าวทำให้โยโร่ต้องออกมาตอบโต้อองรีและคาราเกอร์ผ่านแพลตฟอร์ม อินสตาแกรม โดยเลือกใช้ข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิลพร้อมกับภาพของเขาในเกมที่แพ้นิวคาสเซิลโพสต์ลงไปใน ไอ จี อดีตกองหลังอนาคตไกลของลีวอ้างข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปี สี่จุดหก ระบุว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ รูเบน อโมริมห่วยยืนหนึ่งของแท้ เทียบผลงานกุนซือแมนยูหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน หลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันประกาศวางมือทันทีที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนสุดท้ายในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม แมนยูไนเต็ดพยายามแต่งตั้งกุนซือชื่อดังให้ทำหน้าที่แทนหลายต่อหลายราย แต่กลายเป็นว่าทั้งหมดไม่อาจสานต่อผลงานของป๋าเฟอร์กี้ได้เลย กระทั่งการมาของอโมริมกลายเป็นว่าอดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนทำให้ผีแดงตกต่ำดำดิ่งอย่างที่สุดสถิติของผมเลวร้ายที่สุดผมไม่อาจโชว์ฟอร์มได้แต่ผมยังคิดว่าผมเป็นโค้ชที่ใช่ของทีมกุนซือเลือดฝอยทองวัย สี่สิบ ปีเอ่ยก่อนเกมชี้ชะตากับทีมดังจากเมืองน้ำหอมหากจะนับรวมสมัยที่ยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมอโมริมสร้างผลงานคุมทีมแมนยูไนเต็ดได้อย่างเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่พวกเขาตกชั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งทีมลูกหนังของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดคว้าอันดับรองบ๊วยจากระบบ สี่สิบสอง นัดโดยคว้าชัยได้ สิบ นัดเสมอ สิบสอง นัดและแพ้ ยี่สิบ นัดช่วงที่ทีมชนะยังได้ สอง แต้มแทนที่จะเป็น สาม แต้มในปัจจุบัน เพื่อเป็นการชี้ให้เห็นว่าอโมริมคุมทีมผีแดงได้อย่างย่ำแย่แค่ไหน เราจะไปดูสถิติของเขาเทียบกับอดีตนายใหญ่ของทีมทุกรายนับตั้งแต่เฟอร์กี้วางมือสถิติของอโมริมในเกมพรีเมียร์ลีกเกม ยี่สิบเอ็ด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบ เปอร์เซ็นต์ชนะ ยี่สิบแปดจุดหก แต้มต่อเกม หนึ่งจุดหนึ่ง เอริค เทน ฮากเกม แปดสิบห้า ชนะ สี่สิบสี่ เสมอ สิบสี่ แพ้ ยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด แต้มต่อเกม หนึ่งจุดเจ็ดสอง ราฟ รังนิกเกม ยี่สิบสี่ ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แต้มต่อเกม หนึ่งจุดห้าสี่ โอเลกุน่าโซชาเกม หนึ่งร้อยเก้า ชนะ ห้าสิบหก เสมอ ยี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกม หนึ่งจุดแปดหนึ่ง โชเซ่ มูรินโญ่เกม เก้าสิบสาม ชนะ ห้าสิบ เสมอ ยี่สิบหก แพ้ สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสามจุดแปด แต้มต่อเกม หนึ่งจุดแปดเก้า หลุยส์ฟานเกาเกม เจ็ดสิบหก ชนะ สามสิบเก้า เสมอ สิบเก้า แพ้ สิบแปด เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เดวิด มอยส์เกม สามสิบสี่ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบ แต้มต่อเกม หนึ่งจุดหกแปด สถิติของอโมริมรวมทุกรายการเกม สามสิบสอง ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ สามสิบเจ็ดจุดห้า แชมป์ยังไม่มี เอริค เทน ฮากเกม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชนะ เจ็ดสิบ เสมอ ยี่สิบสาม แพ้ สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด แชมป์ เอฟ เอ คัพ คาราบาวครับ ราฟ ลังนิกเกม ยี่สิบเก้า ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบ แพ้ แปด เปอร์เซ็นต์ชนะ สามสิบเจ็ดจุดเก้า แชมป์ไม่มี โอเลกุน่าโซชาเกม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชนะ เก้าสิบเอ็ด เสมอ สามสิบเจ็ด แพ้ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่จุดสอง แชมป์ไม่มี โชเซ่ มูรินโญ่เกม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชนะ แปดสิบสี่ เสมอ สามสิบสอง แพ้ ยี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบแปดจุดสาม แชมป์ลีกครับยูโรปาลีกหลุยส์ฟานเกาเกม หนึ่งร้อยสาม ชนะ ห้าสิบสี่ เสมอ ยี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสองจุดสี่ แชมป์ เอฟ เอ ครับเดวิด มอยส์เกม ห้าสิบเอ็ด ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสองจุดเก้า แชมป์ไม่มี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ